เอาซ้ำเผาบ่หรือว่าตัวใหญ่เลย
สำเภา
ซ้ำเผาเนาะ โอ้ยดีมากลูก แม่มักแต่เน่าๆนั่นแหละ สบายสบายพวกเรา
ซื้อปลานิลมาเผาพี่น้อง
ใจจ้า แจกไปนำ หาปลา 2 โล 3 เอาเลยเนาะ
เอา2 โลหั่นละ
3 กำหนึ่งนะ เอาตัวใหม่ใส่เนาะ
โล
โอ้ว้าวว้าว 2 โล 2
เอาเลยเหรอ มาเอาของฝากพี่น้องเอ้ย สิเอาเมือได้วะนี่ รถคันกะติดเดียว ก็มีแต่เครื่อง ฝากมากะ กล่องก็ถือว่าบ่ได้เสียหายนะ ครบ ครบถ้วน
กลับมาฮอดเถียงนาแล้วพี่น้อง ของจนว่าเอามาบ่ได้พี่น้องเอ้ย ป๊าด แต่ท่วมหัว
ซื้อยางก็เบิดสามเส้น
ซื้อยางก็เบิดแล้วเพิ่น
ซื้อยางนะจนเมื่อยซื้อ
ซื้อมาแล้ว ซื้อมา
ซื้อมาเส้นแรกหักขาด
อันนี้ซื้อสองเส้นพุ้นติ
สาม
สาม ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย
หัดลงหัดขึ้นติ ยังมันมาถ่วมหัวเลย
แนวมันเอามายากเด้พี่น้อง
เอาได้คะแนนอยู่ว่ะ อีโต้แต่รถนั่นแหละ หมุนเบิดแล้ว
ต้นแต่รถ
สีถลอกเบิดเลย
สีไปพอสีบ่รถนั่นก็ได้
กองนี่เห็ด
กองนะ
ถูไปถูมาอยู่
เอาไปลงมา คอยพุด
ไป มันหนักสิ หนักอยู่
20 ปลายโล
สอบกล่องนี่
ค่ากล่องก็แพงเลยพี่น้องเอ้ย เสียแพง สีรถเพิ่นก็จนเหลือนเพิ่น โอ้
ไม่คุ้มค่าเลย แก่สิ
คันนั้นก็จะตายแก่ของ
<laughs> แก่จะบ่ได้ออกคันใหม่ คันนี้มาต่ออีกเหรอ
ต่ออีก
จะหยิบไปมื้อใดอีก
ก็จะสิไปมื้อใด
ยังแก่เพิ่งเด้อ เอา เอ้ย
ถอยออก
แก่ของ แก่แต่รถถีบอีเนย ที่แม่นเนี่ยคุณตกขาลงก็บ่ได้ถอยแก่
ไป
ถีบอีเนย รถถีบอีหลีนะ แก่มาเบิดนะ
รถถีบต้องหลีกก็แก่
รถถีบหลีกก็แก่ได้เนาะ ก็สิเพชรเต้นต่ออยู่นะก็ได้
ซื้อมาใส่งานอะไร
เห็นอุ้มบินขี่อยู่ อันนั้น
ป๊าดโถ
เอาไว้
หนักขนาดเลย
ยาวจนบ่ได้หยังมากิน จนบ่ได้หยัง ได้ซื้อแต่ยาเงินเบิดเงินเลยใช่
<laughs>
ยางเก็บเนี่ย ไว้
มากมายก็จนบ่ได้
เอาใหม่เขาก็บ่ได้บ่เป็นหยังดอก มันก็ยังไปซื้อเอาใหม่
หมกข้าวนะ
แต่มะพร้าวหน่อยหนึงก็ว่า ให้กินมะพร้าวดุๆ
ไปขึ้น
กินมะพร้าว
พักเนี่ย
ป้อนขึ้นมาพี่ก็ได้นะ ได้ข้าวปุ้นมา
เวียนอันอยู่ในอันปากซองน่ะจะได้ซื้อว่าขาดกลับไปซื้อมาใหม่จะได้ซื้อมาบ่ถึงกลับไปอีก
โอ้ยสงสารเด้ <laughs>
วนเวียนอยู่ในอันนั้นน่ะบ่ได้มาจักเทื่อ
อืม ไปคิดอะไรวะ
ซื้อมาอันเทื่อแรกก็ได้กล่องเดียวขี่เลาะตลาดแล้วแหละไปได้ว่า
ตัว9,000ได้สะดะ ตัว9,000
โอ้โหแล้ว
ตัว9,000เขาหาอยู่
ยังตัวต่อไปนี่เท่านี้แหละ
มันมีอีกอันหนึ่งได้ตัว9,000แสดงว่าจะเอามาบ่เบิดบ่เป็นหยังดอก บ่ได้จะเอาไปเอาใหม่
เอาเปล่า
อืมอืม
เอาบ่
อืม
ป่า
จะกินข้าวกะเพรา อันนี้ขายบ้างดูแม่ เป็นยาอัน
ยัง
สีมาต้มกินหั่นแหละพี่น้องเอ้ย ต้มอยู่น้ำ
เตรียม
อยู่ไฟหั่นแหละ มันมียาหักยานางแดงนำ
กระปุ่น บอกคือเป็น
แต่ว่ามันบ่มีอันต้นนมอิหยังก็เอาห้อง
พวกลูกสาวมันชื่อว่าจะใช่
ตีมาในบางดีโดนะเฮ็ด
เดี๋ยว
ขาวโฮมแม่ขาวโฮม
มันเป็นยังคือเป็นอาหารหมาตัวนี้วะ เอาออกมาเจียนี่
ออกรถขี่ออกรถพอดีสั่งออนไลน์มาพี่น้องเลย
ไปยังรักเลยนั่นแหละ
สั่งมาหลายเติบอยู่
หัวคือมาติดผักแค่นี้
ฉีกออกซะ
ติดสแตมผักแหน่บ่นี่
เบิ่งหักยาพื้นเมืองพื้นบ้าน จักได้ยังแหน่แล้วสั่งมากะแต่ว่าต้นนมสาวนั่น สงสัยจะได้ไปตัดหาไปตัดเอง
เสียงมันสิอยู่ทางใด จักเห็นยังใส่ลืมแล้วไอ้ที่เห็นผักฉากอยู่
อันนี้จ้ะ น่ะ
นี่เด้นี่นี่
อันนี้คือหยังจ้ะวะ
โอ้โหดอกแค่หยาพี่จ้า
ไผ่ ต้นไผ่น้อยๆหั่นเด้ ไผ่น้อยหั่นเด้อันนี้ยาดีพิษกรรมนี่ชุมว่าเฮากิน
แก่กรรม
เออนี่นะ
เจดีแก่กรรม มีสามห่อ
อืม
โอ้กุกหยาพี่ช่างแล้วบ่จัก
ไผ่ พิษ ไผ่น้อยเนาะเขาห้อง
เอาจักในใส่ก็สิมีแล้วนะหวยของผู้
สมุนไพรสำหรับแม่เกิดลูกใหม่ หลังฝักพื้น ยาแก้พิษกำป้อง
เออ
กันโอ้ยหลายๆอันบ่
หาทง
เขาแถมอันหนึ่งคือว่า
แค่นั้นหนึ่งห่อเท่าไดล่ะ
แก้พิษกำ กำเย็นกำร้อนใส่หลายๆ อันนี้เบิ่งดูค่ะยานางแดง
แม่นบ่หากินนางแดง
เออตัวนี้ยานางแดง เด่นเขาเขียนบอกอยู่ ต้มให้กินน้ำนมสิมา แก้วิงเวียน
แก้กรรมคือกันแท้นี่ก็ได้ มันนี่ก็แก้กรรมมันบ่ได้พิษได้กินยาขัดกินอันนี้ก็ อันนี้บ่นี่
ยานางแดงอันนี้นั่น
เป็นหวาน
เป็นบ่แม่นหวานเป็นหญ้า
หยาบ่ฮู้เนาะ
เอ้ย หญ้าน่ะเด้ หญ้าลีแพ
มาแต่ทางใดนี่
<laughs> ดีหลายอย่างเลยนี่ บำรุงร่างกาย ผิวพรรณสดใส ช่วยให้มีน้ำมีนวล ช่วยให้มดลูก
เขา
นี่แหละสิมาต้มกินพี่น้องเอ้ยอันนี้คือได้หน่อยแท้ค่ะจักถุง
หก
กกบ่
หกถุงตัวนี้
เบิดไปได้พี่น้องค่าสั่งซื้อนี่ก็เบิดไปหลายเติบ
นี่ สอง อันนี้ก็หกถุง
อันนี้ไว้ต้มกินนั่นแหละอันนี้เพราะว่าเราเคยกินอยู่แล้วพ่อแม่พากินน่ะเด้ก็เลยว่าเออรู้จัก
42 เออหากินนางแดง
ยายนางแดงกับไผ่น้อยนี่เราก็เคยปลูกแต่ข้าวไม่ใหญ่พู้นแหละ
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
บ่เคยบ่คือว่ามีในเรือนเรานะ
ฮะ ไม่ใช่
อยู่เรือนเราน่ะมีอยู่แต่ว่ามันดับแล้วบ่จักชิ้นไม่ใหญ่ไปเลย เฉพาะค่ายานี่ก็เบิดไป200,000นะพี่น้องเอ้ยอันนี้ แนวล้างขวดนมแล้วแล้วก็มาโปะไว้นี้ ของบ่ได้เพิ่นกันยังตั้งอยู่ตารางพี่น้องมันหนัก สีรถเพิ่นไปเบิดบ่ซั่น ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้หูยังหูบ่ได้คือหยัง30,000กีบอันนี้
จุดอิหยัง
อันแนวอัน คือว่าเจ้าล้างขวดนมให้ลูกแล้วก็ มาขอบไว้ในนี้เด้
เอาพี่น้องไอ้เหาะนะนี่
แล้วก็กลับมา <laughs> ฮอดเถียง
อยากนั่งจะบ่ได้จอดนะเมื่อกี้นั่งอยู่เที่ยงคือเก่าเอาลังนกใครเอามาให้หยัง
หญ้า
บ่
โอ้ยหญ้า <laughs> ไผ่น้อย ลูกไผ่ สำหรับอันนั้น
สอง ตัวน้อยกับตัวใหญ่นะ
เออมันเห็นได้เด้อบัดนี้ประกอบบ่เป็นเลย มื้อนี้สิมาเว้าเรทเงินให้ฟังพี่น้องเอ้ย ใช่เลยอันบินแต่เด้1,000ต่อเท่าใด
โอ้ มันสิพูดไปแล้ว โอ้พี่น้อง
เอาออกมา
เขาดูไปตู้หมดแล้วเอาป้าอะไรอย่างนี้
เอาอีน่ามันจะเอาเขา
เออไปไปไป
เอาออกไปขี่ไหมนะ
อะไรมันจะเห็นเป็นวะ
เออออก
เอาเป็นมัน
แล้วก็บ่วงตักออก ได้กันได้ยังบ่หลายพี่น้องหมากใหม่ก็บ่ได้มันเอามาบ่ได้เด้แต่กล่องน่ะก็พอแห้งนะ
ทั้งเรื่องมืออื่นเธอเข้ามาขายซื้ออันนั้นของ ลง
ทงไผก็มาถิ่มอยู่เลย
ก็เขาออกมา
เงินเจียเล็ดเงินอยู่ไสน้อ
เด็ดเงินกับ
ไปแลกเงินพี่น้อง
เบิด
65,500
1,000ต่อเท่าใด
655,000
เด็ดเงินก็อยู่ที่100ต่อ50,000
60,000
60,000
66,000
55บ่นี่นี่
65,500
65,500ต่อ100 บาทเนาะ
ต่อ100 บาท
500 กีบ
100 บาทได้60,500กับ65,000กับ500กีบเนาะ
เนี่ย เด็กเงินก็บ่คือเก่า
คันไผอยากรวยนะมาฟังลาวโลด ถือมา10,000ได้เท่าใดล้าน
อืม
10,000ได้6 ล้านห้า
เป็นไปเบิ่งที่ประกอบ ก่อน
โอ้ยสิประกอบบ่เป็นดิจังมันบ่สิประกอบเด้อ มันต้องมีจักอันจักแหนงอยู่นะนี่
ก็บ่ฮู้คือกันมันเป็นอัน มันเป็นตัวนี้
มีจักขา
เออจังซั่นแหละบ่จัก แล้วตัวเป็นแง้มๆมันคือหยังคะ
มาใส่นั่นแหละ
แม่นน่ะเฮ็ดคือเจ้าว่าเออ เก่งอยู่เด้นี่
ประกอบมันไม่ใช่อย่างนี้เนาะพี่น้อง ใส่ซบใส่
ใส่ตัวใด
ตัวแง่มันส่วนตัวแง่มาจาก
บ่ได้มันเป็นอันนี้มันเป็นคือของเจ้าเฮ็ดนี่ตอนสั่งมาแล้วก็ ไปล้างกัน เวลาเราล้างขวดนมแล้วแล้วเราปาไว้ให้มันแห้งได้พึ่งนะ
ไม่คามานะ
ขาตัวนี้บ่
ไทยคือเหลืองแท้
เออเดี๋ยวแค่นะอ่ะอีกอันหนึง
มันคามันสิเหลือบ่จ๊ะ
เรือแล้วนี่ยังมีอยู่ ก็ให้ซ้ำพอดี สั่งมาไว้ หยารีแพ้ก็มีแล้ว หอมได้ต้มกินอยู่กำ สมุนไพรหยาลีแพ ยาพื้นเมือง สำหรับแม่ญิง มี สรรพคุณหลายอย่าง เช่น แก้ตกขาว แก้ประจำเดือนมาบ่ปกติ ช่วยบำรุงร่างกายผิวพรรณ ช่วยให้ หน้าอกเต่งตึงมีน้ำนม ช่วยบำรุงมดลูก ให้กลับมาปกติช่วย
บ้านเขากวางเนาะพี่น้อง
ถุงหนึ่งอะต้มได้3หม้อก็ได้ ถุงหนึ่ง ตัวนี้ แล้วบ่ <laughs> เรียบร้อยประกอบไว้ นี่ ไปล้างขวดนมแล้วก็มาปาไว้นี้ บ่ได้แต่กระซ้ำเนาะกระซ้ำแบบนี้กระซ้ำเนาะ ก็ไปหาซื้อเอาไว้เชื่อหนาซะก่อน ขอบคุณหลายๆพี่น้องไว้พอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อป้าเสือขัดคล้องได้ละ3 เส้นพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
เบิดไป
เที่ยวไปซื้อเสื้อขัดคองก็จนเหงาเลย หมอผู้อันอยู่ในหาเอ้ามาอีกแล้วบ่มาวะ
ซื้อเท่าแรกเด้เส้นหนึ่ง
ซื้อเทื่อแรกเส้นหนึ่งขาดมาหัดขาด
สอง
สองมาหัดบ่ได้ใส่ทางหน้าบ่ได้กล่องใหญ่กลับไปซื้อใหม่อีก
เลย3เส้นอะไรพี่น้องเวลาแล้วพอกันเด้อ
สบายดีพี่น้อง ทางก็ไกลได้เบิ่งกระบุบกระบ่ำบุมบ่ำบุมบ่ำอยู่โอ้ย
ก็ยังไม่ทันได้สอบดิ โอ้